อีกหนึ่งปัญหาที่คนมีลูกเล็กก็ต้องเจอในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ก็คือเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะ เช่นเดียวกันกับคุณแนท เปรมิกาภรรยาคนสวยของคุณเขตต์ ฐานทัพ ก็ออกมาโพสต์ข้อความระบายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยล่าสุดเนี่ยหนุ่มเขตเองได้เปิดใจกับทีมข่าวนะคะว่า เป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกครอบครัวต้องเจอ เด็กแทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ส่วนเรื่องที่คิดว่าจะให้ลูกดรอปเรียน เป็นเพียงแค่การปรึกษากัน ยังไม่ได้ตัดสินใจ ต้องรอดูเรื่องของสถานการณ์ แต่ว่าส่วนตัวก็คิดว่าได้เรียนดีกว่าไม่ได้เรียน แต่อยากให้หาวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ค่ะ
มันเป็นปัญหาทุกบ้านแหละครับ มันเป็นปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนาะที่ปัญหาตรงนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าห่วงมากกว่า มันก็เหมือนกับเครียดปนขำ เพราะเรารู้วิกฤตตรงนี้ว่ามันเป็นยังไงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเข้าใจหมดทุกอย่างแนทเองเนี่ยนอกจากบทบาทของผู้บริหารแล้วเนี่ยแนทก็ยังมีหน้าที่ต้องเป็นแม่ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ที่เคสอยู่ที่บริบทแต่ละครอบครัวมากกว่า แต่บางทีครอบครัวเราอ่ะมันเป็นการย้ายลูกจากโรงเรียนไทยไปเป็นโรงเรียนอินเตอร์ และเขาอ่ะไปโรงเรียนแค่วันเดียวเท่านั้นที่มีโอกาสได้ไปโรงเรียน
ค่ะ
จริงๆอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเรียนออนไลน์มาตลอด มันทำให้เขาปรับตัวยากมาก คือเหตุผลในการ drop เพราะเรารู้สึกว่าการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมา คือมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ
สำหรับการศึกษาของต้าเนี่ยปิดเทอมอยู่แล้วก็จะเปิดอีกสักสิงหามั้ง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เราประเมินไม่ได้ว่าสถานการณ์ในอนาคตทางรัฐบาลจะเปิดให้โรงเรียนสอนจะให้มีการเรียนการสอนได้หรือยังแล้วมีมาตรการการควบคุมยังไง หรือจะต้องให้เรียนออนไลน์ต่อไปอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนของเด็กอ่ะจำเป็นเรียนย่อมดีกว่าไม่เรียน
ก็เป็นเพียงแค่การปรึกษากันเฉยๆเนาะพี่เขต
ใช่มันเป็นการศึกษาเป็นเพียงแค่การปรึกษากันแต่อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ต้องเห็นใจผู้ปกครองบ้าง คือจ่ายค่าเทอมเต็มแต่เรียนออนไลน์อย่างเงี้ยสาธารณูปโภคในโรงเรียนไม่ได้ใช้
ต้องนั่ง
ปัญหาใหญ่ของคนเป็นพ่อแม่ทุกคนถามพ่อแม่ทุกคนได้เลยว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดของชีวิตนะตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากปัญหาสุขภาพที่ต้องระวังว่าจะนำเชื้อโรคมาสู่ครอบครัวแล้วเนี่ยเรายังต้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเรียนของลูกที่อยู่ในวัยเรียน
ตลอด
แต่ไม่ได้รับการเรียนที่ดีอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะพี่เขตค่ะ
ครับจ้าจ้าครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ